สวีดัสสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกๆคนนะครับกลับมาอีกครั้งกับเกม Plants versus. Zombies นะฮะแล้วก็วันนี้เราก็มาอยู่กับน้อง Primal Potato นะครับผมเป็นน้องระเบิดเถิดเทิงนะครับที่ไว้ฝังดินนะครับซึ่งตัวนี้นะครับมันจะใช้ sun อยู่ที่ ห้าสิบ นะครับ recharge อยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะครับนานพอสมควรเลยแหละแล้วก็ damage อยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับแรงมากๆแล้วก็ area อยู่ที่ สามคูณสาม นะครับเก้าช่องกันเลยทีเดียวนะครับรอบๆมันคือสามารถทำลายได้หมดเลยนะครับมันจะแตกต่างกับอ่าตัวไหนเลยวะนี่นะครับมันจะแตกต่างกับตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะได้แค่ช่องเดียวนะครับแล้วก็ได้แค่เนี่ยรอบๆนี้นิดนึงเท่านั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับได้ถึงเก้าช่องกันเลยทีเดียวสุดยอดมากนะครับโอเคเราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันจะร่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับไปแล้วเราก็มาในด่าน arena กันนะครับเจอกับใครเนี่ยเจอกับน้องมาริเหรอ <laughs> นี่นะครับเราก็มาเจอกับพวกซอมบี้หน้าส้นตีนนะฮะแล้วก็เราก็ต้องมาเตรียมแผนกันก่อนนะครับเอาเป็นนี่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับประมาณนี้ไปก็แล้วกันนะครับ โอเค ที่เหลือเหรอที่เหลือเอาเป็นอะไรดีวะเนี่ยโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันครับผมดีไหมวะเอาตัวนี้ไปก็แล้วกัน <laughs> ตัวนี้ดีกว่านะครับจัดไปมาครับมาขอเตรียมแผนกันก่อนนะครับนี่หนึ่ง สอง สาม นี่วางวางไว้ก่อนนะครับโอเคครับพร้อมแล้วประมาณนี้ก่อนก็พอมั้ง <laughs> จัดไป let's rock เลยไป มาเดี๋ยวน้องโปเตโต้เราจะวางไว้บน ulti ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็มาดูกันว่ามันจะโชว์พลังความแข็งแกร่งของมันขนาดไหนนะครับ นี่วางไว้ด้านหน้าก่อนเลยปูดนี่เป็นไง อันนี้อีกหนึ่งตัวนะครับขว้างไปเลยไหนมา ulti จัดไปปึ๊บระเบิดตรงนู้นตูมโอ้โหรุนแรงเหลือเกิน very good มากนะครับมาแล้วมาแล้วไอตัวเปียโนด้านบนโดนโดนไปซานี่แน่ <laughs> ตัวเปียโนก็ยังโดนนะคิดดูนี่มาแล้วมาแล้วไอตัวบันไลมาแล้ว ไอตัวบันไลมาแล้วครับตัวบันไลของแท้ เออนี่ตัวปลาหมึกนี่แหละตัวบันไลเร็วเร็วเร็ว ulti จัดไป เออนี่ ulti อีกหนึ่งนะครับ เรียบร้อยไหมโอ้โหรุนแรงเหลือเกินครับราบเป็นหน้ากล่องสุดยอดอันนี้วางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะนี่น้องหนาวเย็นไปด้านหน้าเลยปูดนี่ ulti เหรอ ulti มา ปัญญาเกิดนี่แน่ตูบระเบิดอ่า ulti มาใหม่แล้วสุดยอด very good very good มากเลย วางเอาไว้ วางเอาไว้ก่อนอันนี้วางไว้ด้านหน้าเลยโอเค <laughs> เอาไม่ถึงเฉยเดี๋ยวเอาก่อนเอาก่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่โอ้ด้านบนด้านบนชิบหายแล้วเออดีว่าทันว่ะ อันนี้ไว้อีกหนึ่งนะครับตูมระเบิดโอ้โอ้โหรุนแรงรุนแรงเหลือเกินนะครับ อะไรมันจะแรงขนาดนั้นวันนี้ <laughs> กูก็อวยเกินไปเนาะด้านบนเหรอด้านบนอีกหนึ่งอันนะครับจัดไปด้านบนไอ้ขว้างเอาไว้ ไหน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 ตัวนี้ ulti ไปอีกหนึ่งนะครับจัดตูมระเบิดตูมนี่ ระเบิดเถือเทิงอีกหนึ่งตัวตรงนี้ไป โอเคขว้างมันให้ตายโหงไปเลยลูก ulti เหรอเดี๋ยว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 ขุดอันนี้ออกก่อนดีกว่านะครับขุดอันนี้ออกแล้วก็ใส่ ulti ตรงนี้ไปเอ้า หมดเวลา <laughs> มันแค่สองนาทีนะครับเล่นเพลินเกินนะครับไหนไหนจะรอดไหมเนี่ยโอ้โห แสนแปดนะครับสุดยอดมากเลยนะครับ อ่าด้วยน้องเนี่ยไพมอปเตโต้อย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> โอเคครับอุ้ยได้ตังค์มาด้วย โอเคได้ตังค์มาตั้ง สองพัน เนี่ยขอเล่น arena สักหนึ่งครั้งก่อนก็แล้วกันนะครับสักอีกครั้งนะฮะแล้วก็มาเปลี่ยนแผนกันสักนิดหนึ่งนะครับมามามาลองเปลี่ยนแผนกันดูนะครับว่าเราจะรอดอีกหรือเปล่านะครับว่าเราจะชนะอีกไหมนะครับ <laughs> ไหนๆขอเปลี่ยนแผนสักนิดหนึ่งนะครับเอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกันครับบักข้าวโพดโอเคไป มาเลยครับ ไพมอลของเราก็จะโชว์ฟอร์มเหมือนเดิมนะครับแต่รอบนี้ขอเป็นอันนี้ก่อนปึ๊บปึ๊บอันนี้หนึ่งแล้วก็ตัวนี้ไปแล้วก็อันนี้อีกหนึ่งนะครับโอเค let's rock ไปเลยมาครับรอบนี้เปลี่ยนแผนพอสมควรนะครับมาปึ๊บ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 เก็บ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 จัดไปนี่คว้างไปโอเค stop มันเอาไว้ครับแล้วก็ที่เหลือก็ยิงมันไปอ่าฮะ นี่ปูฟาด stop มันเอาไว้ แล้วก็ ulti ใส่ตัวนี้ไปเลยตุ๊บนี่ดักเอาไว้ระเบิดไปซะอ่าฮะ very good very good อันนี้จัดไปครับน้องข้าวพูดน้องข้าวพูดหยุดมัน stop เอามันไว้ก่อน <laughs> พูดอะไรครับเนี่ย <laughs> stop มันเอาไว้ก่อนครับ ulti ใส่ตัวนี้ไปเลยแล้วก็ ulti ไปอีกหนึ่งทีเออไงไง ulti มาเต็มมาบอกเลยเดี๋ยวตรงนี้อีกสักหนึ่งอันก็แล้วกันจัดไปเลยเน้นตรงกลางครับแล้วมันก็มากันเรื่อยๆนะครับมากันเรื่อยๆแล้วนี่จัดไป stop ทุกอย่างเอาไว้โอเค มันดีนะครับตัวนั้นมัน stop ได้นะครับน้องข้าวโพดของเรานี่วางไว้ระเบิดไม่แน่ได้ ulti มาด้วย very good มากปึ๊บยิงไป stop ทุกอย่างเอาไว้ very good โอ้โหได้ได้มาเต็มครับได้มาเต็มที่ขี้เต็มกางเกงเฮ้ยอันนี้ไว้อีกหนึ่งนะครับโอ้โหจะโอ้สู้ไม่ไหวหรือวะเนี่ยบ้าน่ะ ulti วางเอาไว้เลยเออจัดไป ulti อีกทีเออไงล่ะแสนสี่โอ้โหสูสีครับสูสีรอบนี้ รอบนี้สูสีมากเออนี่แน่จัดไประเบิดระเบิดไปอีก ulti ก็วางไว้อีกหนึ่งนะครับโอ้โหสองแสนกว่าแล้วโอ้ย จะชนะหรือเปล่าครับเนี่ย มามาดูมาดูมาดูนี่ระเบิดไปอีกนะครับสองแสนเก้า my god เออโอ้โหชนะเฉย ชนะเฉยเลย เกือบแพ้แล้วนะเมื่อกี้เนี่ยโอเคครับผมชนะสองตารวดแล้วก็ได้ ของขวัญมาด้วย ไหนดูซิว่าจะได้อะไรนะครับอ๋อคูณสิบไปแล้วนี่ตัวนี้ level up แล้วนะครับ อ่าน้องกบของเราก็ได้มาด้วยนะครับโอเค โอเคครับและเราก็มาในด่านธรรมดาธรรมดาดูบ้างนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันจะใช้ได้ดีหรือเปล่านะครับถ้าไม่ใช่ในด่าน arena นะครับผมโอเคพร้อมกันแล้วก็ขอเตรียมแผนก่อนสักครู่เดียวนะครับโอเคครับอะไรประมาณนี้ไปก่อนนะครับผมพร้อมกันแล้วก็ let's rock ไปกันเลยมาดูซิว่าจะรอยไหมนะครับตัวนี้ <laughs> วางไว้ก่อนเลยโอเคนี้วางไว้อีกหนึ่งนะครับ ปึ๊บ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 รอก่อนมาแล้วมาแล้วครับตัวบรรลัยมาแล้วนี่วางไปเลยด้านหน้าอันนี้นี่ครับด้านหน้าวางเอาไว้ก่อนหนึ่งตัว very good ด้านล่างเหรอด้านล่างปึ๊บจัดไปไหนไหนไหนดูระเบิดเถิดเทิงของมันสิ ชอบนี่ดูความอะไรของคนอื่นนี่ตุ้ม ตุ้มสินี่เน่เฮ้อข้างๆก็ตายหาไปหมดนะครับมาแล้วครับ ulti มาเพิ่มเรื่อยๆนะครับไอ้นี้ก็วางไว้ตรงนี้อีกสักหนึ่งอันนะครับในมันมันขึ้นมันจะขึ้นเร็วมากเลยครับตัวนี้นี่เห็นไหมไม่กี่วินะครับ สามสี่วิขึ้นแล้วนะครับ เร็วกว่าตัว อ่าธรรมดามากเลยนะครับด้านหน้าด้านหน้าด้านหลังไอ้นี้อีกหนึ่งอันนะครับไหนไหนลองดู ulti ใส่ตัวนี้สิ ปุ๊บโอ้โหได้มาได้มาแล้วนี่เน่นี่เน่โอ้โหได้มาเต็มได้มาเต็มที่สุดยอดระเบิดไปนี่หลายๆที่ตูมอ่ะฮือที่เหลือก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งไปเรื่อยๆอีกที่เหลือก็ระเบิดเถิดเทิงไปอีกนะครับจัดไปใส่ ulti ไปเลยปึ๊บนี่กระจายกระจายไปซะตอนนี้น่าจะอยู่ตัวแล้วน่าจะอยู่ตัวแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ปึ๊บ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 มีแค่ wave เดียวเองเหรอ เร็วจ้าดเร็วจ้าดเลยนี่เหลืออีกตัวเดียวแล้วอ่ะ ตัวนี้ก็ <laughs> ไม่ได้โชว์ฟอร์มเลยอ่ะ ไม่กอดโอ้มันมันแดกมันแดกเออเรียบร้อยชนะไปได้นะครับอีกสักตาก็แล้วกัน
มาครับเรามาอยู่ในด่านคาร์บอยกันนะครับ
แล้วก็เราก็เหมือนเดิมเลยขอจัดแผนก่อนสักครู่เดียวโอเคครับรอบนี้นะฮะเอาเป็นสองตัวเลยก็แล้วกันนะครับตัวธรรมดากับตัว Primal นะครับผมโอเค let's go ไป มาเลยมามาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะ วางไว้หนึ่งนะครับมาเลยนี่ตัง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 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนอันนี้วางไว้สักหนึ่งตัว very good จัดไป อันนี้อีกหนึ่งนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ววางไว้ตรงนี้ก่อนหนึ่งตัว <laughs> Primal วางไว้ด้านหน้าเลยนี่ฮะมันจะขึ้นเร็วมากเลยครับขึ้นเร็วกว่าตัวนี้เยอะเลยนะครับ ตัวนี้กว่าจะขึ้นนี่หลายวินาทีมากนะครับทำไมมันช้าขนาดนี้วะเนี่ยทันไหมโอเคขึ้นแล้วตูม ตุ๊บโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้นะเออ ด้านหลังวางไว้หนึ่งตัวโอเค อันนี้อีกหนึ่งอันนะครับจัดไปไพเมามาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับยังไม่ได้สร้างเลยตรงนั้นเออไงล่ะโอ้โหทีเดียวกระจุยกระจายไม่กอด นี่วางไว้ด้านหลังก่อนนะครับ อันนี้อีกหนึ่งอันโอเคครบครบองค์ประชุมแล้ว <laughs> ครบองค์ประชุมแล้วนะครับอย่าแดกก่อนนะ อย่าแดกนะอย่าแดกไงเออโอ้โหดีว่าไพมอลช่วยได้นะตุ้มเออ ระเบิดไป วางเอาไว้อีกตรงนี้อีกหนึ่งนะครับด้านบนมาแล้วด้านบน ด้านบนไอหัวกรวยมาแล้วนะครับ ไอหัวกรวยปึ๊บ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 อันนี้ห้าวิเองนะครับตัวนี้เร็วมากนะครับ ด้านล่างด้านล่างยังไม่มีเลย อันติใส่ไปก่อนนะครับตัวนี้ปึ๊บปั๊บปั๊บโอเค วางกระจายไป ดีมากดีมาก ดีมากเลยตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับไอ้นี้ก็วางไว้อีกโอเค ไพเมาไพเมาช่วยหน่อย ไพเมาต้องช่วยแล้วตอนนี้ระเบิดไปอ่า ไง ตุ้มตามไปเลย ตุ้มตาม ขนมกรอบๆอร่อยตุ้มตาม <laughs> ไม่ใช่แล้ว very good very good ระเบิดเถิดเทิงไปแล้ว มาอีกขอระเบิดอีกเยอะๆ wave final มาแล้วนะครับ มาแล้ว wave final เหรอ final มาแล้วเลยไม่มีปัญหาเลย มาเลยนี้เออตูมตามระเบิดหน่อยดิ ยังไม่โชว์ระเบิดเลยเร็วระเบิด ระเบิดโอ้โหยังไม่ถึงระเบิดตายหาหมดโอ้โห บ้าบอ ด้านหลังมันจะแรงเกินไปแล้วเนี่ย เออเรียบร้อย หัวขาดนะครับชนะไปได้โอเคครับสำหรับน้องไพมอลโปเตโต้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นตัวที่คุ้มค่ามากเลยนะครับพลังการทำลายล้างสูงนะครับแต่ว่าต้องวางไว้ดีๆนะครับไม่งั้นมันโดนกินตายห่าเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีเวลาเนี่ยครับ recharge นะครับเวลา time นะครับอยู่ที่สี่วินะครับผมแต่ว่าพลังการทำลายของมันเก้าช่องกันเลยทีเดียวนะครับแรงมากๆเลยนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากคอมเมนต์ด้วยด้วยนะครับว่าตัวต่อไปอยากให้ผมทำตัวไหนนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ DZee Gamer ขอลาไปก่อนเลยนะครับสวัสดีสวัสดีไปละจุ๊บๆ